ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นอาจารย์นะสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง วันหนึ่งก็ได้ข้อความจาก เพื่อนรุ่นพี่นะซึ่งเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยเดียวกัน บอกว่า ช่วยสอนแทนให้หน่อยนะ เพราะว่า มี งานสอน อยู่ งานหนึ่งแต่ ไม่สะดวก ให้มาช่วยสอนแทนให้หน่อย อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่า บางครั้ง อาจารย์คนนี้ไม่ว่าง ก็ขอให้คนอื่นมาช่วยสอนแทน แต่ว่าคราวนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ ติดภารกิจหลายอย่าง ก็เลยปฏิเสธไป 1 เดือนต่อมา ก็ได้ทราบว่า อาจารย์ที่ ขอให้เธอช่วยสอนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตเพราะเป็นมะเร็ง แล้วก็ป่วยมานานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกให้เพื่อนๆรู้เลย และสาเหตุที่ อาจารย์คนนี้ไปขอให้ อาจารย์สาวคนนี้ช่วยสอนนี่ก็เพราะว่าไม่สบายมาก แต่ว่าก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าที่ไปสอนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าป่วยหนัก ส่วนอาจารย์สาวเนี่ย พอทราบว่าเนี่ย อาจารย์รุ่นพี่ที่มาขอให้ช่วยสอนเนี่ย เสียชีวิตแล้ว ก็รู้สึกเสียใจมาก รู้สึกผิดนะ เธอบอกว่าเนี่ยถ้ารู้นะ ว่า อาจารย์ รุ่นพี่คนนี้ป่วยเนี่ย หรือถ้ารู้ล่วงหน้าว่า อีก1 เดือนเขาจะตายเนี่ยนะ เธอก็จะไม่รีรอเลย ก็คงจะ รับช่วยสอนแทนให้ แต่เธอก็ไม่รู้นะว่าอาจารย์คนนี้ป่วย มาก แล้วก็ไม่รู้ว่า จะตายในอีก1 เดือนต่อมา อันนี้ก็เป็นธรรมดานะคนเราเนี่ยไม่สามารถจะรู้อะไรทุกอย่าง เราไม่สามารถจะรู้ว่าคนที่เรารักคนที่เรา ผูกพันด้วยนี่จะตายเมื่อไหร่ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยตัวเราเองเราก็ยังไม่รู้เลย แต่เธอก็ยังรู้สึกผิดนะเพราะว่า ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือทั้งที่มีภาระ เธอก็ได้ข้อคิดว่าเนี่ย การช่วยเหลือคนเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่มีความคุ้นเคยผูกพันกันเนี่ย หรือเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเนี่ย ไม่ควรรีรอไม่ควรผัดผ่อน ถ้าทำได้ทำเลย แล้วเธอก็เอาเรื่องนี้มาบอก ให้คนอื่นได้เป็นข้อคิดเป็นอุทาหรณ์ได้ว่าการช่วยเหลือ ใครก็ตามเนี่ยหรือการเอื้อเฟื้อใครก็ตามนี่ โดยเฉพาะคนที่คุ้นเคยคนที่ผูกพันคนที่ เคยมีบุญคุณต่อกัน อย่ารีรอ ถ้าทำได้ทำเลยนะ อันนี้ก็ เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับทุกคนนะ เพราะว่า คนเราเนี่ย ไม่รู้ว่า จะได้ เจอกัน อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ เจอกันครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลย อย่าว่าแต่ คนที่ ป่วยโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวเลย บางทีเราก็รู้นะว่ามีผู้มีพระคุณเนี่ยป่วยหนัก แต่ว่าหลายคนก็รั้งรอเพราะคิดว่ามีเวลา ยังมีพยาบาลคนหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่เล็กเลยนะยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเพราะว่าพ่อแม่เนี่ย ไม่มีเวลาต้องไปค้าขายในตลาด ยายก็เลี้ยงมาตลอด จนกระทั่งเธอ สอบเข้าพยาบาลได้ ก็ไปเรียนพยาบาลอยู่ต่างจังหวัดนะบ้านเกิดของเธอเนี่ยอยู่พัทลุงเธอก็ไปเรียนที่ต่างจังหวัด นานๆจะได้กลับมาเยี่ยมบ้าน มาเยี่ยมบ้าน ก็ดีใจได้เจอยายได้เจอพ่อแม่ แต่ก็ไม่ได้ ช่วยเหลืออะไรท่านเท่าไหร่เพราะว่าเรียนหนัก พอได้เป็นพยาบาลก็มาบรรจุที่โรงพยาบาลบ้านเกิดนะพัทลุง ก็ดีใจนะว่า กลับมา <coughs> บ้าน จะได้ดูแลยายบ้างเพราะยายก็แก่แล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดูแลนะเพราะว่างานที่โรงพยาบาลนี่ก็เยอะนะอย่างที่เราทราบพยาบาลโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลรัฐนี่งานเยอะมาก แค่มีเวลาหลับนอนพักผ่อนพอเพียงก็ยากแล้ว ก็เลยเป็นว่าไม่ค่อยได้ดูแลยายเท่าไหร่ แล้ววันหนึ่งยายก็ป่วย ป่วยก็ดูเหมือนจะไม่หนักมากนะ เราก็ดีใจนะที่ยายเนี่ยป่วย แล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาล ที่เธอ ทำงานอยู่ หวังว่าจะได้ ไปดูแลยายบ้างที่โรงพยาบาล ปรากฏว่า ไม่เคยมีเวลานะ มาเยี่ยมยายที่โรงพยาบาลบ้างก็เป็นครั้งคราว วันหนึ่งยายปรารภว่าเนี่ย ทะเลน้อยเนี่ยนะ เขาสร้างสะพานใหม่เพิ่งเสร็จนะ สะพานนี้ถือว่าในเวลานั้นนะเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่ถือว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ยายบอกยายอยากไปเห็น ช่วยพายายไปหน่อย วันนั้นเป็นวันศุกร์ นะ เธอก็บอกได้เลยยายแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้ หนูไม่ว่างนะหนูต้องไปงาน รับปริญญาของเพื่อน เพื่อนเขา ให้ไปช่วยถ่ายรูปหน่อย แล้วก็วันรุ่งขึ้นคือวันอาทิตย์ก็ มีเลี้ยง รับปริญญา อาทิตย์หน้าก็แล้วกันนะ ยายก็ โอเคนะ อาทิตย์หน้าก็อาทิตย์หน้า แต่ปรากฏว่าพอถึง คืนวันอาทิตย์นะ ยายก็ทรุดหนัก แล้วต้องเข้าห้อง ICU เป็นอันว่าพายายไป เที่ยวชมสะพานที่ทะเลน้อยไม่ได้ แล้วก็ยายก็ อาการก็เพียบหนัก จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด เธอเสียใจมากเลยนะ ว่าเนี่ยรู้อย่างนี้เนี่ย พายาย นะไป ชม สะพานใหม่นะที่ทะเลน้อย ตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ เพราะอะไรเพราะว่า สะพานอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนะแค่20 กิโล จริงๆเนี่ย สามารถจะพาไปได้เลยนะ เย็นวันศุกร์หรือว่า อาจจะพาไปเสาร์อาทิตย์ก็ได้ แต่เธอคิดว่าเนี่ยเรื่องรับปริญญาของเพื่อนเนี่ย มันเลื่อนไม่ได้ พายายไป เที่ยวชมสะพานนี่มันเลื่อนได้ ก็เลย เลื่อน นะ ไม่พายายไปสะพานใหม่ พอยายตายก็เสียใจนะว่าโอ้ไม่น่าผัดผ่อนเลย นะเราก็ไม่เคยได้ทำอะไรให้กับยาย เนี่ยเป็นครั้งแรกก็ได้นะที่ยายขอเรา แต่เราก็รีรอผัดผ่อน เพราะคิดว่ามีเวลา แต่ว่า ของแบบนี้นี่มัน เอาแน่นอนไม่ได้ คนป่วยนี่จะทรุดเมื่อไหร่ก็ได้ ก็เรียกว่าเป็น เรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกผิดติดค้างใจมาเป็น10 ปีเลยนะ ก็ คล้ายๆกับอีกคนหนึ่งนะเป็นวัยรุ่นนะ ตั้งแต่เล็กเลยนะย่าก็เลี้ยงมา พ่อแม่ไม่ค่อยได้เลี้ยงเท่าไหร่ แล้วก็พอเรียน ก็ไปมหาวิทยาลัยก็ไปเรียนที่กรุงเทพ ได้งานก็ได้งานที่กรุงเทพไม่ค่อยได้กลับไปเยี่ยมยายเท่าไหร่ จนได้ข่าวว่ายายป่วย ก็ยังลางานไม่ได้ ยายก็ทรุดลงไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ลางานได้ เดินทางเนี่ยไปถึง บ้านเกิดของตัวนี้ก็ค่ำแล้ว บ้านของยายหรือบ้านตัวเองเนี่ยนะมันอยู่ในซอย ก่อนที่จะไปเยี่ยมยายก็คิดว่า ไปเยี่ยมเพื่อนสักหน่อยนะ เพื่อนอยู่ปากซอย คุ้นเคยกันมานานไม่ได้เจอกันนานแล้วไปทักทายกันหน่อย เพราะว่าพอไปทักทายเขาก็ยืดยาวเลยนะเพราะว่า คอเดียวกันนะคุยกันเรื่องบอลคุยกันเรื่องดนตรี จนดึกเลย เสร็จแล้วก็เลย ไปเยี่ยมยายได้ละ ไปถึงบ้านของยาย ปรากฏว่า ยายเพิ่งตาย เสียใจมากนะ คิดว่าเนี่ยถ้าหากว่า ไปถึงเนี่ยนะตรงไปที่บ้านยายเลย ก็คงจะได้ดูใจยายแต่นี่กลับรีรอ นะเจอเพื่อนก่อนคุยกับเพื่อนก่อนมีเวลาอีก 2-3 ชั่วโมงหรือแค่15 นาที แต่มันยืดยาวเป็นชั่วโมงเลย กว่าจะไปถึงบ้านยายได้เอา ยายเพิ่งตาย ทั้งชีวิตนี้นะไม่เคยตอบแทนบุญคุณของยายเลย แม้กระทั่งเรียนจบแล้วก็ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมยาย ถึงเวลายายป่วยก็ควรจะมาเยี่ยม ก็ยังผัดผ่อน ถึงเวลาจะเยี่ยม มาถึงบ้านแล้ว เนี่ยก็ยังโตเต นะ นี่ถ้าหากว่าไม่ไปโตเตหรือว่าไม่ไป เฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนที่ปากซอยนี่ ก็คงจะได้ เห็นยายเป็นครั้งสุดท้าย แล้วยายคงจะดีใจมากที่ได้เจอหลาน ทั้งหมดนี้มันสอนให้เรารู้นะว่าเนี่ยอย่ารีรอนะ การทำความดีเนี่ยกับใครก็ตามโดยเฉพาะคนที่ป่วยเนี่ย ยิ่งป่วยหนักนี่ต้องรีบทำเลยนะ จะรีรอผัดผ่อนไม่ได้ว่าเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงนึงอีกสักวันนึง อันนี้เรียกประมาท เสร็จแล้วก็ พอทำไปแล้วก็ รู้สึกผิดติดค้างใจ แต่ถ้ามาเป็นบทเรียนก็ยังดีนะ เพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อีกถ้าประมาท เราเตรียมรับ ชิตังปฏิตังตุมหังคอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ทิพเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวาชันตุ ไรทั้งปวงจงบำราศไป วินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ